เฉลิมพระชนวารราชซ้องสารพระภูมิ เอกองค์นฤบดินทร์พระปิ่นเกศผู้ปกไทย ขอจงพระชนยืนพละชื่นประลาภภัย ปกเกล้าเป็นหลักชัยตราบชั่วนิจนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าบริษัท comedy ไลน์จำกัด รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยซีมาครีม
เดี๋ยวไปทำงานก่อนนะคะที่รัก
ได้จ้า
จุ๊บหน่อย อ้ว อ้ว พี่เห็นเห็นคู่รักข้างบ้านเราไหมอะเมื่อกี้
ก็เห็นนี่ทำไมอ่ะ
พี่เห็นไหมเวลาเขาจะออกจากบ้านแต่ละทีอะเขาก็มีหอมแก้มซ้ายหอมแก้มขวากันอย่างเงี้ย
เออทำไมอ่ะ
ทำไมพี่ไม่ทำอย่างเขาบ้างล่ะ
พี่อยากจะทำมาแล้ว แต่พี่กลัว
กลัวอะไร
กลัวผัวจะมาเตะพี่ดิ
พี่จะบ้าเหรอ
ทำไม
ฉันให้พี่หอมแก้มฉันไม่ใช่ไปหอมแก้มเมียเขา
ทำเพื่อ
หอมหนู
เออเออ
นี่อะไรเป็นไรพี่
เปล่าจ้ะ
พี่ก็อย่างเงี้ยเลยเลยอ่ะทำแบบเนี้ยเขาก็อยากรู้อ่ะ
ห่างหน่อยเดี๋ยวยางมาติดโอ้ยนั่งชิดอะไรนักหนาเอียงเอียงตัวหน่อยบางพัดลม
นี่ไงแล้วอย่างเงี้ยมันรักตรงไหนอ่ะ
ก็รักแบบนี้พื้นพื้น
อยากชิดได้อยากจับมืออยากหอมแก้มมั้งอ่ะ
เนื้อตัวเปรี้ยวไปหมดเลย
เราแต่งตัวใช่ปะ
กินตัวเนี่ย
พี่ว่าเขาอีกแล้วอ่ะ
คนบ้าเลยอาบน้ำวันละหยดสองหยด
สนับสนุนโดยกาแฟพลอยใสคอลลาเจน
ปาด เราต้องขอโทษนะ แทนที่ปาดจะเอาเวลาไปทำงานพิเศษเพื่อหาเงิน กลับต้องมาติวหนังสือให้พวกเราเนี่ย
ไม่เป็นไรหรอกสายใจ ก็พวกเราสามคนเป็นเพื่อนกันนี่นา และอีกอย่างนะปราดก็ไม่ได้ติวให้ฟรีซะหน่อย เพื่อนกัน คิดชั่วโมงละพันก็พอ
คิดราคานี้ปล้นกันเลยดีกว่าไหม
อืมล้อเล่นจะบ้าเหรอใครจะคิดเงินกับเพื่อนได้ลงคอล่ะแต่ถ้าเพื่อนให้ ก็อีกเรื่องหนึ่ง เอาล่ะมาวันนี้เรามาเรียนเรื่อง verb กันดีกว่าโอเคไหม verb ก็คือคำกริยา ดูนะนี่อันนี้
นี่
อ่า eat แปลว่ากิน
อือฮะ
อืม go แปลว่าไป
อือฮึประมาณนี้ปะ อืมนี้ อือฮึ
เอาทันทำไมไม่ลองทำดูอ่ะแค่นี้เองง่ายๆ
ก็ทันกำลังทำอยู่นี่ไง
อืมทำอะไรเห็นนั่งดูอยู่เนี่ย
ก็ปาดบอกว่าดูแปลว่าทำตอนนี้เนี่ยทันก็กำลังดูปาดอยู่ไงแสดงว่าทันเนี่ยกำลังทำอยู่ใช่ปะ
จะบ้าเหรอ จะบ้าเหรอทัน หุยดูอะแต่ว่าทำอะถูกแล้วแต่ว่าถ้ามองดูเนี่ยเขาเรียกว่าลุก
เฮ้ย ลุกทำไมเนี่ยมีอะไรฮะ
ปาดบอกให้ลุกอ่ะก็ลุกไปนี่ไง
โหไอ้บ้า นึกว่าพ่อบาดมา
โอเค งั้น lady sit down please
Thank you
มัวแต่เล่นกันอยู่แบบนี้ถึงไม่ไปไหนกันสักทีอุ้ยปาดต่อเหอะ
verb นะคะก็จะผันได้สาม tense ได้แก่อดีตปัจจุบัน
อือหือ อืม
แล้วก็อนาคต เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจว่าไงเหรอ
เข้าใจว่าไม่ว่า tense เนี่ยจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แต่ในใจของทันเนี่ย ไม่ว่าจะอดีตปัจจุบัน หรือว่าอนาคต ก็จะมีแต่ปาดคนเดียวเท่านั้น
บ้า พูดอะไรก็ไม่รู้
โอ้
ตั้งใจหน่อยสิทัน
โหก็เรื่องพวกนี้อ่ะ ทันรู้แล้วนี่นา สอนคำอื่นที่ทันบ้างได้ปะ
คำว่าอะไรอะทัน
รักไง
เอาอีกแล้วอะ ทัน รับได้ด้วยเหรอ
ไม่ว่าปาดจะเป็นยังไงเนี่ย ทันก็รับได้ตลอดแหละ
เลี่ยนจริงๆ
สบายอยู่แล้ว ปีเท่าไหร่ก็รับได้ทั้งนั้นแหละ นี่ป่าจะฆ่าทันเลยเหรอ
ปาดไม่ได้ฆ่าหรอกแต่ฉันนี่นะจะฆ่าแก เล่นอยู่นั่นแหละ
เนี่ยถ้าทันอ่ะครั้งหน้าสอบตกอีกเนี่ย ปราดไม่ช่วยแล้วนะ
ก็ทันจะตั้งใจแล้วแต่เรียนเท่าไหร่มันก็ไม่ยอมจำ สงสัยทันโง่มากใช่ไหมอ่ะ
เฮ้ยทานอย่าพูดแบบนั้นสิทานไม่ได้โง่หรอก
ป่าไม่ต้องมาปลอบเลย ทันรู้ตัวเองดีว่าทันโง่ บอกทันมาตรงๆเถอะ ทันไม่โกรธหรอก
อืม มันจะดีเหรอ
ดีสิไม่ต้องเกรงใจเลย ทันมันโง่มากใช่ไหม
ทัน จริงๆอ่ะทันไม่ได้โง่หรอก
จริงเหรอ
จริงแต่ทันอ่ะโง่มาก บรมโง่โคตรโง่นี่ทันทันกินข้าวหรือกินหญ้าเป็นอาหารจ๊ะไอ้ควาย
โหปาก ด่าได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ก็ทำให้เขาพูดเองนี่หนา
ก็ไม่คิดว่าป่าจะพูดจนแบบทันไม่เหลืออะไรดีแบบนี้เลยอ่ะ
น่ารำคาญกันจริงๆเลยคนจะหลับจะนอนเลยเอะอะโวยวายกันแต่เช้าเชีย
เช้าตรงไหน
นี่กี่โมงละ
สามโมงแล้ว
เช้าอะไรนี่มันบ่ายสามโมงแล้วจะนอนกินบ้านกินเมืองไปถึงไหนเหรอ
อื้อหือนี่ นั่งปรารถนา พูดจากับฉันอย่างนี้ได้ไงฮะแกไม่รู้หรือไงว่าฉันเนี่ยเป็นใคร
อ้าว แกยังไม่รู้แล้วฉันจะรู้เหรอว่าแกเป็นใคร
บ้า ฉันประชด
อ้าวเหรอ
นี่ จำใส่กะโหลกกะลาของแกเอาไว้นะว่าฉันเนี่ยไม่ใช่เด็กสกอยเด็กแว้นข้างถนนอีกต่อไปแล้วฉันกับพ่อแกเนี่ยได้ทำการ featuring อัศบรกึมกันหลายทีแล้ว เข้าใจไหมอย่างน้อยเนี่ยฉันก็ได้ชื่อว่าเป็นเมียพ่อแก
อย่างแกเขาไม่ได้เรียกว่าเมียหรอกนางสาลี่
อ้า คุณปากสาลี่ที่ไหนสาลี่ชื่อเก่าจ้ะชื่อใหม่แล้วเชอรี่ เหรอ เนี่ยนางปรารถนาถ้าคนอย่างฉันเนี่ยไม่ได้เรียกว่าเมียแล้วจะเรียกว่าอะไรฮะ
เขาเรียกว่านางบำเรอไง
อืมปากดีนี่ถ้าฉันเนี่ยนะเป็นนางบำเรอแม่แกก็ไม่ต่างจากฉันหรอกอย่างฉันจะบอกให้เพราะพ่อแกเนี่ยนะเขายกสร้อยที่เคยให้แม่แกใส่ให้ฉันเรียบร้อยแล้ว
นี่มันสร้อยของแม่ฉันนี่นะ
ใช่แม่
เอาคืนมานะ
ฉันไม่คืนพ่อแกยกให้ฉันแล้ว
ไม่คืนเหรอ
อืม
งั้นไม่เห็นดีกัน
อะไรเฮ้ยอะไรเดี๋ยว
เฮ้ยหยุดหยุดเลยหยุด กินข้าวหม้อเดียวกันแท้ๆอยู่บ้านเดียวกันแท้ๆกัดกันอย่างกับหมา
คนค่ะพี่
นี่มันเรื่องอะไร
ไม่รู้เหมือนกันยังไม่ได้ตั้งชื่อเรื่องเลยค่ะ
มีใครบอกฉันได้ไหมมันเกิดอะไรขึ้น
ก็นางเชอรี่อ่ะ มันเอาสร้อยของแม่ไปใส่อ่ะ
เจ็บจังเลยค่ะพี่คะ
ก็แค่สร้อยเส้นเดียวอะ ไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย ฮะเธอก็ต้องตบตีลงไม้ลงมือกันด้วยเหรอและอีกอย่างเชอรี่เขาก็ไม่ผิดเพราะว่าพ่อเป็นคนให้เขาใส่เอง
เจ็บแขนไปหมดเลยค่ะคุณพี่
นี่พ่อ นั่นมันเป็นสมบัติชิ้นสุดท้ายที่แม่ให้หนูไว้นะ ทำไมพ่อทำแบบนี้อ่ะ
ทำไมฉันจะให้ไม่ได้ของแม่แกมันก็เหมือนของฉันนั่นแหละ ฉันจะไปทำอะไรก็ได้ ทำไมอ่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะนะ เอาไว้แม่แกก็ลุกขึ้นมาใส่ได้ไหมอย่าลืมสิแม่แกตายไปแล้ว แกนี่มันหยุดคร่ำครวญถึงแม่ได้เลยนะฮะลืมลืมไปบ้างเถอะ
เจ็บอยู่ค่ะเจ็บจังเลยค่ะ
พ่อจะลืมแม่ได้อะ แต่หนูไม่มีวันลืมแม่ได้หรอก เอามันคืนมานะ
เฮ้ยเฮ้ยนี่หยุดนะ บอกให้หยุดพ่อบอกให้หยุดไงทำไมถึงทำอย่างนี้พ่อบอกให้หยุด
สนับสนุนโดยสบู่เบนเนต ซี แอนด์ อี
ทำไมถึงทำอย่างนี้พ่อบอกให้หยุด
ที่พ่อตบหนูเหรอ ที่พ่อเห็นมันดีกว่าหนูใช่ไหม หนูเกลียดพ่อ
ปาดปาด อืม หน้าที่ โอ้ ดูลูกคุณสิคะคุณพี่ลูกคุณเนี่ยเล่นกับใครไม่เล่นมาเล่นกับคนอย่างฉันสมหน้านะคุณพี่เนาะ
หยุดพูดได้แล้ว
อ้าว
ถอดสร้อยเส้นนี้แล้วคืนมันไป
เฮ้ยอะไรยังไม่ให้หรอกคุณพี่ให้ฉันเองนะ
เนี่ยจะถอดมาให้ดีๆหรือจะให้เจ็บตัวก่อนฮะ
อืม
เอาออกมาเร็วๆคืนมันไป
เก่งจังเลยนะตบผู้หญิงเนี่ยฮะ ไม่เอา ไม่ให้
ก็เดี๋ยวไปซื้อเอาใหม่ก็ได้
ไม่เอาคุณพี่ให้ฉันแล้วอ่ะ
ไปหยิบกระเป๋าตังค์ฉันที่หัวเตียงมาได้ไป
อืม
ไปสิ
ค่ะ ได้แล้วค่ะคุณพี่
เฮ้ย กระเป๋าสตางค์นะเอามาทำไมแล้วลูกมาเล่ามาล่าอย่างเงี้ยฮะ
ก็ใบเนี้ยอยู่หัวเตียง
นี่เปิดดูที่มีกระโหลกหัวพ่อเธออยู่ในนี้ป่ะเนี่ยฮะ กระเป๋าตังค์นะพกกระเป๋าตังค์เนี่ย
เดี๋ยวดูสิเดี๋ยวไปเอาให้ใหม่
หยิบมาเร็ว อะไรของมันวะ เฮ้ย
อันนี้ใช่ไหม
ถอดสร้อยออกมา
อืมถอดสร้อยอย่างเดียวเสื้อต้องถอดไหม
นี่ จะมาถอดอะไรกันเมื่อคืนยังถอดไม่พออีกเหรอ
ก็กะจะชวน featuring กันอีกอ่ะ เอาสร้อยคืนแล้วอะไรมาแลก
เนี่ยมีตังค์อยู่ห้าหมื่นนะเอาไปซื้อเส้นใหม่ใส่
ถ้างั้นเอาคืนไปเลยค่ะอืมอุ้ยเงินตั้งห้าหมื่นเนี่ยคุณพี่นี่ คุณพี่ไปเล่นมาได้เหรอ
มันก็ทำนองนั้นแหละ พอได้มาจากไอ้บ่อนเสียวิบูลย์เขาแหละ
อ๋อ
อย่าเพิ่งถามอะไรตอนนี้เลย เราอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้วเตรียมเก็บของเลยไปเอากระเป๋าเสื้อผ้ามาฉันแพ็คไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
อ้าว จะรีบไปไหนอะคุณพี่
ก็ไม่ต้องถามตอนนี้ได้ไหมเดี๋ยวมีอะไรเข้าไปคุยข้างนอก
อ้าว
ไปเร็วๆไปช่วยกันขนกระเป๋าออกมา
โอ้ตายแล้วอะไรอะได้ตังค์มาแล้วอยู่ดีก็ย้ายบ้านอีกอะ ไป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 
มาเร็วๆเข้า อ้าว ฉันบอกให้เอากระเป๋าเสื้อผ้ากระเป๋าเดินทางเอามาทำไมไอ้หม้อไหเนี่ยเอามาทำไม
อ้าวให้มันเหมาะกับสถานการณ์
ทำไมอ่ะ
เนี่ยเอาหม้อไปเผื่อน้ำท่วมจะได้มีอะไรกินกัน
โอ้โห เอาไปเก็บเลยที่ศูนย์อพยพเขามี
อ๋อ
ไอ้ไม้ถูพื้นซับน้ำเอาไปทำไม
อันนี้เหรอเผื่อน้ำขึ้นไงเอาไว้ซับน้ำ
โอ้โหนี่แกคิดว่าเอาอยู่เหรอฮะมอธรรมศาสตร์นี่มีเครื่องปั๊มยังเอาไม่อยู่เลย เอากระเป๋าเสื้อผ้ามา
อันนี้ไม่ต้องนะ
ไม่ต้อง
เฮ้ยอะไรวุ่นวายไปหมดคุณพี่เนี่ย
เร็วๆเข้า
เดี๋ยวสิ
ไปเร็วๆตามมา
โอ๊ย ย้ายตลอดอะไรก็ไม่รู้เงินก็เพิ่งได้มา ตายแล้ว เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยตายแล้วใครก็ได้โทรแจ้งตำรวจทีเร็วๆช่วยด้วยเร็วๆเข้าเฮ้ยอะไรคุณพี่ อะไร จะอะไรล่ะพ่อแกโดนรถชนนะเซ่ฮะ พ่อ
สุดยอด เหมือนได้ขึ้นสวรรค์ พี่ครับน้ำยานี่สองถังครับ ดีมาก น้ำยาอะไรวะ น้ำยาขนมจีนครับ น้ำยา บ้า ยาฆ่าหญ้ากับยาฆ่าแมลงข้าให้เองเอาไปเพื่อจะผสมยาไง ขอของหน่อยพี่ ของที่ให้ไปหมดแล้วเหรอ หมดแล้วครับ ดี ข้าเพิ่งผลิตขึ้นมาใบ เขาเรียกว่าผงเว้ย ผงอะไรครับพี่ ผงร่มชูชีพไอ้บ้า ซีดดูใช้จมูกจืดเข้าไป เฮ้ย ไอ้นี่ขึ้นเร็วเหลือเกินเดี๋ยวไปเอาไปสองถังนะครับ ยังไม่เต็มแม็ก
ดีดีเป็นไงบ้างเนี่ย ยินดีด้วยนะครับคุณพ่อ ที่วันนี้ธุรกิจชั่วๆของคุณพ่อ ที่เกิดจากน้ำพักน้ำแรง มันสมองชั่วๆของคุณพ่อ กำลังเจริญงอกงามต่อหน้าต่อตา ยิ่งใหญ่ ผมเชื่อนะครับ ว่าบนโลกนี้คงไม่มีใครชั่วเกินกว่าคุณพ่อของผมอีกแล้ว ผมรับรองเลยปีหน้าเนี่ยคุณพ่อต้องได้รางวัล พ่อชั่วดีเด่น อีกไม่นาน เราคงจะมีอิทธิพลเป็นอันดับหนึ่งของที่นี่
ต่อไปเราก็ไม่
ไม่ลูกพี่ไม่ต้องใช้เครื่องช่วยพูดก็ได้เลยเขาหัวเราะมาชัดนี่
เพราะว่าฉันก็เจาะของเตียงตรงนี้มันก็ต้องพูดใส่ไม้ตรงนี้
อ๋อ
ที่แรกว่าจะให้หมอมาตัดกองเตียงแต่หมอตัดผิดไปตัดเอาลิ้นไก่ออกไปด้วย
โอ้ยดีใจด้วยนะคะเสี่ยอีกหน่อยธุรกิจของเสี่ยเนี่ยเจริญรุ่งเรืองใช่ไหมคะเสี่ยเนี่ยก็จะมีตังค์มาจ้างหนูทำงานยาวๆไงคะเพราะฉะนั้นเสี่ยทำชั่วๆเยอะๆเลยนะคะ
ฉันขอบใจพยาบาลมากนะแล้วฉันจะตอบแทนเธอที่ข้างหลัง
อะไรนะคะแต่แต่นะคะเสี่ยพูดอะไร
อ๋อคุณพ่อบอกว่า คุณตูดบาน
ทำไมเสี่ยพูดอย่างนั้นล่ะคะ
ฉันไม่ได้พูด
อ๋อ พ่อบอกว่าไม่ใช่แค่ตูด ผมล้อเล่นล้อเล่น คือคุณพ่อบอกว่าขอบคุณมาก แล้วเดี๋ยวจะมีของขวัญที่มาตอบแทนที่คอยดูแลคุณพ่อมาโดยตลอด
อ๋ อ ก็พูดเล่นซาโถเสี่ยค่ะ เสี่ยช่างดีกับเจนจิลาเหลือเกินค่ะขอบคุณเสี่ยมากนะคะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แล้ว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  เงยขึ้นมานี่มีอะไรมาตายในหัวเธอหรือเปล่า
อะไรนะคะ
พ่อบอกว่าตามสบายไม่ต้องเกรงใจแล้วเดี๋ยวจะไปไหนก็ไป
อ๋อ ใจดีมากเลยค่ะ
เอ๊ะ ไปทางโน้นหน่อยจะไปคุยกับมันหน่อยไอ้เก่ง มึงอย่าขับสิ่งมากได้ไหม มันอันตราย